ชีวิตคืออะไร เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร หรือเพื่อมาเจอความทุกข์ ความแก่ แล้วก็ตายไป ใครกันที่ทำให้เราต้องเกิดมาเจอสิ่งเหล่านี้ ใครกันที่เป็นคนบงการทุกอย่างในชีวิตที่เราต้องเจอ แท้ที่จริงแล้ว ชีวิตคืออะไร คำตอบของทุกคำถามในชีวิตทั้งหมดนั้นล้วนอยู่ในพุทธธรรม ชีวิตมนุษย์ หากว่าไปตามสสาร ก็คือการรวมกันของธาตุต่างๆ รวมเป็นเซลล์ เป็นเนื้อเยื่อ เป็นอวัยวะ และรวมเป็นร่างกาย แต่นอกเหนือจากความเป็นสสารเหล่านี้ ยังมีสิ่งอื่นเป็นองค์ประกอบ คือ อารมณ์ความรู้สึก ความจำ ความคิด การรับรู้ การรับรู้ เรารับรู้จากสิ่งภายนอกที่มากระทบ เรารับรู้ผ่าน6ช่องทาง คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แต่หากมีแค่6ช่องทางนี้ เราก็จะยังไม่สามารถรับรู้อะไรได้ เหมือนดังเวลาที่เราอยู่ในความมืด ไม่มีแสงสว่าง ถึงมีดวงตาที่ปกติดี ก็ไม่สามารถรับรู้หรือมองเห็นสิ่งรอบข้างได้ ดังนั้นจึงมีอีกสิ่งที่จะทำงานร่วมกับ6ช่องทางของเรา นั่นคือ รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งสัมผัสกาย สิ่งกระทบใจ ทั้ง6คู่นี้ คือ สลายตนะ โดยปกติธรรมดา เมื่อเราเกิดการรับรู้ใดๆขึ้น เราก็จะมีความรู้สึกต่อสิ่งที่เรารับรู้นั้น เป็นอารมณ์3แบบ คือ มีความสุข มีความทุกข์ หรือเฉยๆ ขึ้นภายในใจ เมื่อมีความสุข เราก็จดจำในความสุข ว่าสิ่งนี้คือความสุข สิ่งนี้นำมาซึ่งความสุข แล้วก็ทำให้เราปรารถนาอยากได้ในสิ่งที่ทำให้มีความสุขนั้น เมื่อได้ความสุขมาแล้ว ก็ไม่อยากจากความสุข ติดใจในความสุขนั้น ทั้งใฝ่หา ไขว่คว้า พร้อมกันก็หวาดกังวล กลัวว่าจะเสียความสุขนั้นไป ต่อเมื่อเจอความทุกข์ ความไม่ชอบใจ ก็ต้องการออกจากความทุกข์ ความขัดเคืองนั้น ดิ้นรนให้ออกจากตรงนั้นให้ได้ ส่วนในความรู้สึกเฉยๆ อาจเพราะเรายังไม่เคยรู้จักว่าสิ่งนั้นทำให้เราเกิดความสุข หรือความทุกข์ ชอบใจ หรือไม่ชอบใจ จึงยังรู้สึกเฉยๆ และแบบที่มีความพอใจในอารมณ์เฉย คือมีความสุขในอารมณ์วางเฉยนี้ นำไปสู่ความอยากที่จะเสพในอารมณ์เฉยนั้นต่อไปเรื่อยๆ ความรู้สึกทั้งสามล้วนนำพาเราไปสู่ความอยาก คืออยากให้เป็นดั่งใจที่เราปรารถนา แต่หลายครั้งทุกสิ่งไม่สามารถเป็นไปดังนั้นได้ นั่นก็เป็นเพราะทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่สิ่งนั้นๆเกิดขึ้น ก็ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยไม่เปลี่ยนแปลง เพราะก็ด้วยเหตุปัจจัยในตัวของสิ่งนั้นๆเอง แล้วเพราะความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ไม่มีความคงที่แน่นอนในสิ่งใดเลย เมื่อทุกสิ่งเป็นดังที่กล่าวมา ที่แม้ความสุขก็แปรเปลี่ยนเป็นความทุกข์ได้ โดยธรรมชาติทุกชีวิตย่อมรักสุขเกลียดทุกข์ แล้วเราจะหาความสุขที่แท้จริงอย่างไร ความสุขที่แท้จริงอันมั่นคงถาวรไม่เปลี่ยนแปลง มีอยู่จริงหรือไม่ ก็ต่อเมื่อเราพิจารณาตามหลักปัจจัยที่ทำให้มีการเกิด มีการเปลี่ยนแปลง เราจะมองเห็นความสุขเช่นนั้น นั่นก็คือ สภาวะที่ปราศจากการประกอบแห่งเหตุปัจจัย การไม่อิงอาศัยในสุข ไม่หวาดกลัวต่อความทุกข์ มองเห็นทุกสิ่งตามคุณสมบัติที่เป็นเนื้อแท้ของสิ่งนั้นๆ ไม่เอาความคิดจากความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปตัดสินแบ่งแยก แต่รับรู้สิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นสิ่งเหล่านั้นเอง ในส่วนของการปฏิบัติจริง ย่อมเป็นเรื่องที่ยากในการที่จะทำให้มนุษย์มีความพอใจต่อความสุขอันเป็นนิรันดร์ที่ไม่เนื่องด้วยปัจจัยมากกว่าความสุขที่เกิดจากการปรนเปรอทางสัมผัส ต่อให้ถึงแม้จะรู้อยู่ก็ตามว่าความสุขเหล่านั้นไม่คงที่ นำมาได้ซึ่งความทุกข์ แต่มนุษย์ก็เลือกที่จะยินดีในความสุขอย่างนี้มากกว่าอยู่ดี สำหรับหลายคนที่พิจารณาต้องการออกจากมายาความสุขเหล่านี้ จึงจำเป็นต้องมีการอบรมภาวนาเพื่อสั่งสอนจิตใจของตนให้พยายามขูดเกลาความยึดติดเดิม อันจะนำมาซึ่งความทุกข์ไม่รู้จบในภายหน้า เพียงแต่ระหว่างทางก็มีสิ่งหลอกลวงจิตใจที่จะปิดบังเส้นทางความจริงอยู่มากมายตั้งแต่เริ่มต้น ก็หากเริ่มต้นโดยอาการหวาดกลัวดิ้นรนเพื่อหนีจากความทุกข์ หรือวิ่งเข้าหานิพพานเพื่อต้องการอยากมีความสุขอย่างสูงสุดยิ่งกว่าความสุขที่เคยเจอ ก็ด้วยอาการของจิตเหล่านี้ จะเป็นอาการขับเคลื่อนด้วยตัณหา แม้ออกเริ่มต้นเดินทางมายาวนาน แต่หากไม่มีการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนระหว่างทาง และยึดถืออาการอย่างนี้ไว้ตลอดเวลา เป็นแรงขับเคลื่อน ก็ย่อมเป็นการเดินทางวกวนอยู่ที่เดิม แต่หากเริ่มต้นโดยฝึกให้รู้สึกพอใจในอารมณ์และการกระทำฝ่ายดี จนกระทั่งจิตมีความพอใจที่จะตั้งอยู่ในอารมณ์กุศลด้วยตัวเองแล้ว จึงจะทำให้เริ่มมองเห็นความสุขอันแท้จริง ก้าวข้ามความสำคัญผิดในความสุขจากมายาได้ ความพอใจที่ตั้งบนฐานของกุศลความดีงามนี้ จะเป็นแรงขับเคลื่อนนำพาไปสู่คุณสมบัติอื่นที่ถูกต้องได้ เพราะเมื่อเกิดความพอใจในสภาวะที่ดี ย่อมทำให้เกิดความพากเพียรในการฝึกปฏิบัติถือศีล ทำให้เกิดความใส่ใจและระมัดระวัง ทำให้กลายเป็นสติน้อมระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตเคยชินในการดำรงสติ ก็ย่อมเป็นบาทฐานแห่งสมาธิได้ และสุดท้ายทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ ก็เนื่องด้วยว่ามีความใส่ใจในสิ่งที่ทำมาก่อน ทำให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงในการกระทำซึ่งนำไปสู่ปัญญา เมื่อเกิดปัญญาเข้าถึงมองเห็นโดยการปฏิบัติด้วยตัวเองแล้ว เข้าใจอย่างลึกซึ้งรอบด้าน จึงก่อให้เกิดความมั่นคงไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือความไม่ได้ดั่งใจ ไม่เที่ยวแสวงหาความสุขจากที่อันไกลใดๆอีก เพราะใจได้สัมผัสถึงกระแสความสุขอันแท้จริงแล้ว ความรู้เหล่านี้อยู่ในพุทธธรรม การสละละออกจากสิ่งใดไม่ใช่การสูญเสีย ตรงกันข้ามกลับเป็นการได้มา คือการได้พบความสุขจากสิ่งที่เราละออกไป หมายถึงความสุขที่ไม่ต้องขึ้นตรงต่อสิ่งนั้นๆ ดังนั้นความสุขเช่นนี้จึงเป็นสภาวะที่ไม่มีวันถอยกลับให้ไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นได้อีก ความอิสระจึงเป็นความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขทั้งปวง